สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์นะคันนี้มีปัญหาเรื่องสตาร์ทลากยาวตอนเช้านะครับ ในรถ Toyota Avanza นะกับการแก้ไข ของเรานะจะทำการตรวจเช็คตรวจสอบนะครับก็จะมี1หัวฉีด2ปั๊มติ๊กนะ แล้วก็ตัวกักแรงดัน Regulator นะของใน Toyota รุ่นนี้นะฮะเบื้องต้น เราให้ทีมงานเราถอด 1เลยหัวฉีดออกมา test นะครับ2ตอนนี้เราจะทำการยก ถังน้ำมันนะถอด ปั๊มติ๊กนะถอดปั๊มติ๊กออกมา ดูนะฮะตอนนี้สอบถาม FC เติมน้ำมัน E20 มานะครับตัวนี้ E20 นี่มันจะกัดนะ กัดรุนแรงเลยนะ ทำให้ ซีลต่างๆมันจะบวม ต้องระวังนะเวลาเติมน้ำมัน E20 บางครั้ง ให้เราเติมแก๊สโซฮอล์9195 เพื่อช่วยนะ ลดแอลกอฮอล์เขามันแรงเกินนะพอมันกัดมันจะบวมยางบวมยางหัวฉีดบวมนะทำให้ อายุการใช้งานของ อะไร ชิ้นส่วนใน รถยนต์เนี่ยมันเสื่อมถอยไวนะ ก็แนะนำนะถ้าดีที่สุดก็ ให้เติมเบนซิน 95 หรือว่า 91 ดีกว่านะไปดูเบื้องต้นนะกับ เคสนี้นะครับดูเบื้องต้นกับเคสนี้นะกับถังน้ำมัน ด้านในขาวจั๊วขาวโบ๊ะเลยนะ แต่ดูน้ำมัน E20 ก็จะเป็นสีนี้นะ มันจะกัดแรงมากนะในตระกูล E20 เนี่ย นี่หลักๆเราจะนำตัวนี้ออกมา test ดูนะ ก็คือปั๊มติ๊กนะฮะ กองตันนะ กองตันแน่นอน ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ ไปซื้อกองนะมาเปลี่ยนให้นะสั่งมาเปลี่ยนให้นะ เป็นกองปั๊มติ๊กในรุ่นนี้นะเปลี่ยนกองเรา test แล้วปั๊มติ๊กใช้ได้นะครับ ทีนี้เราไปดูอีกจุดหนึ่ง ที่เป็นปัญหาเลยนะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูอีกปัญหาหนึ่งใน คันนี้นะ เราจะทำการ test หัวฉีดก่อนนะครับ กับคันนี้ นะ เราจะอัด เช็ครั่วหัวฉีดก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังอัดอยู่นะ อัดแรงดันอยู่ประมาณ2 บาร์นะ นี่นะถ้ามีรั่วซึมนะครับถ้ามีรั่วซึมตรงนี้นะฮะ จะหยดลงมาเลยนะหัวฉีดนะครับ อัดทิ้งไว้ก่อนนะครับ อัดเสร็จแล้วนะฮะอัดเสร็จแล้ว ไม่มีรั่วนะกักแรงดันอยู่ ตัดไปหนึ่งปัญหานะครับทีนี้เราจะไป ดูการตวงเทสหัวฉีดนะฮะ นี่ กดทดสอบนะครับ พูด ตวงให้ดูก่อน ตวงให้ดูก่อนนะครับ เห็นตัวปัญหาไหมครับ ตัวปัญหาคือสูบที่หนึ่งนะครับผมมีปัญหานะฮะ ต่อไปนะ เราจะดูการฉีดของหัวฉีดนะครับ มาลอง ฉีดดูสิ เอา อีกทีหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เอาลองใหม่ เอาดีขึ้น ดีขึ้นนะดีขึ้น หัวฉีดตัว ที่หนึ่งนี่มีปัญหานะคือมันฉีดไม่เท่ากันนะ เห็นไหมฮะ เนี่ย เดี๋ยวดูจังหวะการจ่าย การฉีดนะ อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นรอบแบบเดินเบานะ ตอนนี้ หัวฉีดฉีดอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าการไหลของหัวฉีดมันจะเท่ากันไหมนะฮะ แต่เบื้องต้นน่ะสูบหนึ่งมีปัญหาแน่นอนนะในรอบที่650นะครับ เดี๋ยวมารอดูรอบ สูงๆนะ1,500 รอบ ชัดเจนนะครับ ตัวนี้รอบที่1,500 รอบนะ1,500 รอบนะครับ เห็นความต่างนะว่าหัวฉีดมีปัญหาในสูบที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เครื่องยนต์สตาร์ทลากยาวนะ แล้วก็ติดขึ้นมาเครื่องเดินไม่เต็มสูบ มีส่วนแน่นอนเครื่องยนต์จะเดินไม่นิ่งนะประมาณนี้นะ กับปัญหาที่เจอในคันนี้นะครับ นี่นะฮะตอนนี้ test เสร็จแล้วกับปัญหาที่เจอนะครับก็ FC โทรมาสอบถามนะว่า ต้องสตาร์ทลากยาวและแตะคันเร่งนิดนึงนะเครื่องยนต์ถึงจะติดนะปกติแล้วบิดสตาร์ทเครื่องยนต์ติดเลยนะแต่คันนี้ ต้องช่วยเท้าเหยียบคันเร่งนะแล้วสตาร์ทประมาณ2รอบ เครื่องยนต์ถึงจะติดนะฮะ สรุปเป็นที่หัวฉีดนะครับผมจบแน่นอนนะสำหรับเคสนี้นะครับ คราวนี้ FC บอกเปลี่ยนน้ำมันไปเลยนะเราใช้ แก๊สโซฮอล์95นะ จัดให้เลยนะครับ ถ่ายน้ำมันออกหมดถังเกลี้ยงเลยนะครับ แต่น้ำมันจะเดินทางมา หัวฉีด ใช้ระยะเวลาอยู่นะครับใช้ระยะเวลาอยู่ ลองสตาร์ทดูนะครับ อุ้ยชึ่งเลย ชึ่งเลยชึ่งเลย นิ่งกิ๊บ นิ่งกิ๊บนะอุ้ย นี่นะ สตาร์ทง่ายเลยนะครับ ตอนแรก FC ก็สตาร์ทยาวนะครับแล้วก็ต้องใช้เท้า เหยียบคันเร่งช่วยนะครับถึงจะติดง่ายนะอันนี้ จบแน่นอน 1,000,000% นะกับอาการที่เจอคือหัวฉีดมีปัญหาในสูบที่1นะครับ ฉีดได้ไม่เต็มที่หรือว่าหัวฉีดตันนั่นเองนะฮะ ไปต่อไปต่อนะ ครับดีแม็กมาลองนะวันนี้แต่ว่าจะมาพูดถึงอวันซ่า อีก คันหนึ่งนะที่เราทำการดูแลรักษาไปนะกับอวันซ่าคันนี้นะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ ที่ปากเกร็ดนะฮะ มองไม่เห็นทางเลย ตกหนักมากนะครับ ก็อวันซ่านะฮะ FC โทรมาบอกว่า สตาร์ทลากยาวนะตอนเช้านี่สตาร์ทลากยาวเลยแล้วก็ บางครั้งสตาร์ทต้องเอาเท้านะเหยียบคันเร่งแป้นคันเร่งช่วยถึงจะติดนะครับ ก็เราแนะนำให้ FC นะยกถังน้ำมันลงมาเลยตรวจสอบเลยจะได้ทำทีเดียวเลยตั้งแต่ปั๊มติ๊กยันหัวฉีดเลยเช็คดูก่อนนะ ก็ตรวจเช็คใน ส่วนของปั๊มติ๊กนะฮะเราตรวจเช็ค ปั๊มติ๊กไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็ทำการเปลี่ยนกรองไป กรองปั๊มติ๊กนะฮะ ส่วนหัวฉีดนั้นเจอสูบที่4สูบที่1นะครับสูบที่1สูบที่1มีปัญหานะครับ เราก็ จัดการเปลี่ยนทั้งชุดเลยดีกว่านะ จบกว่านะเพราะว่าเขาขายเป็นชุดนะถ้าหัวฉีดเบนซินนะเขาขายเป็นชุดนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับผมส่วนมากใส่แนะนำใช้เป็นของแท้ดีกว่าจบกว่านะครับ จะจบกว่าจบปัญหากว่านะ ก็ FC ถามใช้น้ำมันตัวนี้มานานหรือยังเขาบอกว่าประมาณปีหนึ่งแล้วนะ น้ำมันเบอร์เนี้ยนะที่เรา แจ้งลูกค้าไปว่าให้สลับมาใช้เบนซินตัวที่มันสะอาดขึ้นหน่อยนะฮะ ก็ประมาณนั่นแหละเพราะว่ามันกัดนะทำให้ยางมันเปื่อย ขนาดไอ้ กรองที่เป็นไฟเบอร์ ที่อยู่ในหัวฉีด ผุหมดเลยนะควันหมดเลยนะถอดออกมา ประมาณนั้นนะฮะกับงานที่เจอในคันนี้คือหัวฉีดมีปัญหานะครับ ก็แนะนำเรื่องน้ำมันนิดนึงนะรถก็รถเรานะเราก็ซ่อมก็ซ่อมเองนะ ก็เป็นแง่คิดอย่างหนึ่งนะซ่อมก็ซ่อมเองรถก็รถเรานะ เติมอะไรก็เลือกเติมหน่อยนะ มันจะได้บำรุงรักษานี่มันจะได้น้อยลงนะครับ โอเคนะกับเคสนี้จบงานนะ ก็คลิปที่เราทำออกไปได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้นะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ โอ้ฝนตกหนักมากเลยนะดูนะ ดู <laughs> โอเค
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.